แต่สิ่งที่คุณสุรพลเรียกร้องต่อ policy maker ก็คือคนควบคุมนโยบายเนี่ย คือเขาบอกว่าอย่าดูแต่กราฟ อย่าดูตัวเลขที่มันไม่มีชีวิต เพราะสิ่งมีชีวิตอยู่หลังตัวเลขเหล่านี้โหแม่งสุดยอด เจ็บปวดว่ะ นะ ดูแม่งแต่ตัวเลข อัตราการบริโภค เงินเฟ้อ มีการส่งออกดีขึ้น โอ้โห ค่าเงินเสถียรอะไร ให้ดูแต่ตัวเลขอ่ะ <laughs> ไปเดินตลาดบ้างครับ <laughs> นะ ไปเดินตลาด สำเพ็ง ตลาดพหุรัตน์ ตลาดบางกะปิ อะไรอย่างงี้บ้างนะ ตลาด นะ ไปดูพ่อค้าแม่ขายเขาบ้างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้มา เป็น ขาประจำนะฮะ ที่ผมมักจะเอาความคิดเห็นของท่านท่านนี้นะครับ มา เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ สำหรับความคิดเห็นของท่านเป็นคนอื่นไปไม่ได้นะฮะ คือคุณสุรพลโอภาสเสถียรนะ คุณสุรพลแกไปออกงานประชาชาติ Exclusive Forum 2025 นะครับ คนพลิกวิกฤตนะ เมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าผมอัดคลิปวันนี้ไม่แน่ใจจะได้ออกเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้นะครับ คุณสุรพลแกขึ้นเวทีนะ แล้วก็แกออกมาเตือนนะครับ หลายๆครั้งเนี่ย คุณสุรพลก็จะมักจะมีข้อเขียน ดีๆนะครับ ที่มากระตุกพวกเราทั้งหลายนะ ว่าทั้งลูกหนี้แล้วก็ทั้งเจ้าหนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ แต่ว่า ในครั้งเนี้ยช่วงหลังๆเนี่ยคุณสุรพลแกมักจะกระตุกไปที่ผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจในการ บริหารจัดการปัญหาหนี้เสียไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของธนาคาร เจ้าของธนาคารนะครับ ผู้บริหารสูงสุดของธนาคาร แบงก์ชาติ หรือรวมถึงพวกกระทรวงการคลัง แล้วก็ ฝั่งภาคของรัฐบาลนะครับ ก็เอาเป็นว่าลองไปฟังกันดูนะฮะว่า เนื้อหาสาระที่คุณสุรพลเนี่ยนะครับออกมาในวันนี้เป็นยังไง เป็น คอลัมน์นะฮะในหนังสือพิมพ์ประชาชาตินะครับเขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่า เครดิตบูโรเตือนวิกฤตหนี้หวังยาแรงช่วยกลุ่มเปราะบาง วันนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 เมื่อเกือบเดือนที่แล้วอ่ะมีข่าวมาว่ารัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ คุณสู้เราช่วยโครงการ2นะซึ่งโครงการคุณสู้เราช่วยโครงการ2น่าจะจบไปเมื่อปลายเดือนที่แล้วนี่มันที่ 20 กรกฎาคมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ไม่มีมาตรการอะไรเกิดขึ้นมาเลยครับ คนก่อนหน้านี้ที่เขาจะเข้าโครงการเขาเข้าโครงการคุณสู้เราช่วยไม่ได้ เพราะเขา ไม่ได้เป็นหนี้เสียตั้งแต่เดือนตุลาปี 67 นะพอจะเข้าโครงการที่2บอกจะมีโครงการที่2เขาก็ไม่รู้มันจะออกมาเมื่อไหร่ยังไงไม่รู้เลยนะครับ ก็ เอาเป็นว่าจะปล่อยเสียดีไหมจะปล่อยเสียแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคือไม่มีความชัดเจนอะไรเลยไม่เข้าใจจริงๆว่ามันคืออะไร เอาเป็นว่าอ่านให้ฟังแล้วกันนะคุณสุรพลแกบอกว่างี้ผมไม่ถึงหมายถึงตัวผมนะหมายถึงคุณสุรพลนะคุณสุรพลเขาบอกว่า ผมได้เดินทางคุยกับผู้คนนะมาตั้งแต่ช่วงการระบาดโควิด มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยคือคุยกับผู้คนในระดับที่เดินฟุตบาท นะคือพูดง่ายๆคือประชาชนน่ะแกคงไปกระทบกระเทียบใครหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ก็ประมาณว่าเขาเนี่ยไปคุยกับคนที่ระดับเดินฟุตบาท อยู่บ้านเช่ากินข้าวกล่อง ว่าเกิดอะไรขึ้นเราทั้งหลายอยู่ในคลื่นลมในทะเลเดียวกัน แต่เราอยู่เรือคนละลำ บางท่านอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบิน บางท่านอยู่บนเรือประมง บางท่านอยู่บนเรือหัวโทง เรือหัวโทงผมไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นเรือลำเล็กๆนะคลื่นลมที่ปะทะจึงไม่เหมือนกัน ความเจ็บปวดแรงกระแทกที่เข้ามาไม่เหมือนกันอันนี้เรียกว่า ความเหลื่อมล้ำนะคนรวยก็ยังรวยอยู่อย่างนั้นนะใครดู โซเชียลมีเดียต่างๆนะยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์คนร่ำคนรวยทั้งหลายก็ยังอวดร่ำอวดรวยกันอยู่ เห <laughs> มือนเดิมนะฮะโควิดมาเป็นยังไงประเทศชาติจะเป็นยังไงก็ยังอวดร่ำอวดรวยกันอยู่เหมือนเดิมก็ยังรวยก็ดีใจพวกเขาด้วยนะครับแต่เขาอาจจะได้รับผลกระทบจากโควิดบ้างก็ได้นะจากภาวะเศรษฐกิจแต่เขาก็ยังรวยอยู่ แต่ว่าเขาบอกว่า ก็กูรวยก็ให้กูทำไงวะ <laughs> ก็เป็นโชคดีของเขานะเอาเป็นว่าทุกคนแทบทุกคนน่าจะได้รับผลกระทบจากโควิด แต่อาจจะได้รับผลแบบเนี่ยอย่างนี้บอกบางคนมีคลื่นลม แรงอ่ะแต่ว่ากูอยู่บนเรือเฟอร์รี่อ่ะนะกูอยู่บนเรือสำราญไม่รู้สึกอะไรเลยนะอาจจะโคลงเคลงนิดหน่อย นะไอ้คนอยู่บนเรือประมงก็อาจจะอ้วกแตกอ้วกแตนนิดนึงนะครับแต่คนที่อยู่เรือหัวโทงนี่คืออาจจะหนักหน่อยคือแบบโยกไปโยกมานะเรือพร้อมที่จะแตกและก็ล่มกลางทะเลได้นะแต่ละคนได้รับผลกระทบจากโควิดไม่เหมือนกันคุณสุรพลแกบอกว่าผมอยากจะบอกว่าหนี้เนี่ยการเป็นหนี้ไม่ใช่บาป การเป็นหนี้ไม่ใช่บาปพระท่านก็พูด ไม่สามารถจะใช้แต้มบุญมาขอใช้หนี้ให้มันลดหายไปได้เป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการนะ เอาว่าการเป็นหนี้ไม่ใช่บาป แต่การไม่จ่ายหนี้สำหรับผมผมก็ถือว่าไม่ใช่บาปนะหลายคนมักจะพูดว่าเป็นหนี้ไม่จ่ายหนี้เขาแล้วบาปมึงไอคนพูดอะมึงบาปแต่มึงพูดแล้วแหละ <laughs> แปลว่าอะไรฮะเฮ้ยมึงเป็นหนี้มึงไม่จ่ายหนี้เขามึงบาปนะ คือ ไอ้พวกวิจารณ์แบบเนี้ยมักจะวิจารณ์ในสิ่งที่ไม่ มันไปวิจารณ์คนอื่นที่มันไม่รู้จักด้วยอ่ะนึกภาพมาอย่างว่าผมทำคลิปผมเล่าเรื่องคนเดือดร้อนเรื่องหนี้อะไรเงี้ยจะมีคนมาเขียนคอมเมนต์อ่ะ เนี่ยไม่จ่ายหนี้บาป คือมึงก็ไม่รู้จักไอ้คนที่กูพูดถึงในคลิป YouTube ว่าเขาลำบากลำบนแค่ไหนแนะนำเขาเขาจ่ายหนี้ไม่ได้ก็ต้องหยุดจ่ายไปก่อนพี่ตั้งหลัก เจ้าหนี้ช่างแม่งก่อนนะเอาตัวให้รอดก่อนนะเอาครอบครัวให้รอดก่อนนะลูกเมียให้รอดก่อนนะพี่เจ้าหนี้ช่างแม่งก่อนอย่าเพิ่งไปจ่าย นะผมก็แนะนำแบบนี้เพราะว่าอะไรมีเงินมา1,000อ่ะเอาเงินไปซื้อข้าวให้ลูกกินก่อนดีกว่าไหมดีกว่าไปจ่ายหนี้ อ่ะพอพูดแนะนำไปแบบนี้มันก็จะมีคนบอกว่าเนี่ยชอบแนะนำคนให้ไม่จ่ายหนี้นะมึงอะบาปนะ ว่าผมด้วยมาว่าคนไม่จ่ายหนี้ด้วยว่าลูกหนี้ด้วย ผมอยากจะบอกว่ามึงอะไรบาป <laughs> เพราะอะไร มึงไม่รู้จักเขา แต่มึงอะไปเขาเรียกว่าตัดสินเขาแล้วว่าเขาบาป มโนกรรมมึงอะ หรือวจีกรรมใช้คำว่าวจีกรรมได้ไหมมันพิมพ์มาพิมพ์แป้นพิมพ์กรรมอะ <laughs> เอาเป็นว่ามโนกรรมวจีกรรมมึงอะแหละบาป เพราะเขาไม่รู้จักมึงเลย นะมึงไม่มีสิทธิ์ไปบอกเขาบาปไม่บาปเรื่องของเขานะความเดือดร้อนขัดสนไม่เหมือนกัน เขาไม่ได้ไปฆ่าใครตายนะเขาไปกู้เงินธนาคารซึ่งมันมีอาชีพในการปล่อยกู้ นะและสุดท้ายเขาจ่ายไม่ได้ นะเขาก็จ่ายไม่ไหวเขาก็ไม่จ่ายเขาจะบาปได้ยังไงธนาคารก็ดำเนินการตามกฎหมายไปสินะใครกู้อ่ะก็ไปฟ้องร้องเอาใครค้ำก็ไปไล่บี้กับผู้ค้ำเอาไปตามยึดทรัพย์สินเขาสินะจะมาบาปเบิบอะไรนะครับแล้วอีกหลายคนก็จะชอบพูดบอกว่าเนี่ยไปยืมเงินญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ฟังอยู่นะช่องผมอ่ะ ผมไม่เคยพูดเลยบอกว่าให้ไม่จ่ายหนี้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผมมีแต่บอกว่าให้จ่ายเขาแต่ถ้าจ่ายไม่ไหวเราคุยกับเขาก่อนอย่ามีเจตนาที่จะไม่จ่าย และผมจะพูดเสมอว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าเราจ่ายหนี้กับเจ้าหนี้แบงค์ไม่ได้อะ ห้ามเด็ดขาดเลยขอร้องเลยอย่าไปเอาเงินญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมา คุณไปกู้เขาแล้วเนี่ยคุณมีหนี้บัตรต้องจ่ายเดือนละ 4-5 หมื่นเนี่ยคุณหาเงินไม่ได้แล้วแต่คุณไปยืมเพื่อนยืมญาติยืมใครก็แล้วแต่ที่คุณรู้จักอ่ะเอาเงินมาจ่ายหนี้บัตรเดือนละ 50,000 ทั้งที่คุณรู้อยู่แล้วว่าการที่คุณไปเอาเงินคนเหล่านี้มาจ่ายหนี้ โอกาสที่คุณจะคืนเขาอ่ะมันน้อยมาก นะแล้วคุณรู้ไหมไอ้คนที่คุณไปยืมเงินเขามาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเขาแบบว่าเขาอยากช่วยเหลือคุณแต่เขาก็ไม่ได้รวยมากแล้วเงินที่คุณไปยืมเขามา 50,000 มาใช้หนี้พวกสถาบันการเงินเนี่ยมันทำให้ครอบครัวเขาอาจจะลำบากใน 2-3 เดือนข้างหน้าก็ได้ถ้าคุณไม่คืนเงินเขาอ่ะกรณีแบบนี้ผมมักจะบอกเพื่อนๆเสมอว่าอย่าไปยืมนะไปยืมมายิ่งสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแล้วตัวเองอันนี้แหละคือบาปแต่ถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วไม่จ่ายไม่บาป <laughs> บอกเลยไม่บาปผมพูดเสมอว่ากลัวบาปอ่ะก็ไปทำสังฆทานให้แม่งเลย <laughs> ไปทำสังฆทานกับวัดอะไรดังๆเนี่ยวัดไร่ขิง <laughs> วัดท่าม่วงวัดอะไรอ่ะหลวงพ่ออะไรที่ <laughs> มีคดีความเยอะนั่นแหละไปทำสังฆทานกับวัดเหล่านั้นไปเลย นะหลวงพ่อได้เอาเงินให้สีกากอฟซะไปทำสังฆทานให้ UOB ไปทำสังฆทานให้อะไร Citibank KTC กรุงศรี นะครับไปทำให้เขาสิ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะหลวงพ่อมาตอนเช้าตักบาตรใส่ซองถวายปัจจัยขอเอาอุทิศส่วนกุศลให้หลวงพ่อสวด บัตร KTC ด้วยนะครับผมไม่ได้จ่ายเขาครับผมบาปถ้าใครคิดว่าบาปก็บาปแต่เนี่ยคุณสุรพลก็บอกการเป็นหนี้ไม่ใช่บาปแต่คุณสุรพลไม่ได้บอกว่าการไม่จ่ายหนี้ ไม่บาป ผมยืนยันว่าการไม่จ่ายหนี้ไม่บาป แต่ใครไปเอาเงินพี่น้องเพื่อนฝูงที่เขาช่วยเหลือคุณอันนั้นน่ะบาป เพราะไปสร้างความเดือดร้อนให้เขา แต่ถามว่าธนาคารมันเดือดร้อนมันไม่เดือดร้อนหรอกเพราะมันมีระบบป้องกันการเป็นหนี้เสียอยู่แล้วเข้าใจป่ะมันเป็นธุรกิจต่อคุณสุรพลบอกว่าแน่นอนตอนนี้คนเป็นหนี้ต้องใช้หนี้สัญญาต้องเป็นสัญญา นะครับนี่เหมือนเพลงพี่เบิร์ดเลยนะสัญญาต้องเป็นสัญญา นี่คือหลักการพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้อย่างไรก็ดีประเด็นหลักก็คือทุกคนต้องใช้หนี้แต่ศักยภาพในการใช้หนี้อยู่ตรงไหนก็ต้องดูตรงนี้ด้วยแกก็บอกว่าเป็นหนี้ต้องใช้หนี้แหละแต่ว่าต้องดูด้วยว่าเขามีศักยภาพในการใช้หนี้หรือเปล่านะครับวิกฤตหนี้อันตรายฉุดรั้งเศรษฐกิจคุณสุรพลฉายภาพว่าอย่างนี้ฉากทัศน์นะฉากทัศน์ของสุรพลเนี่ยของคุณสุรพลเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะตัวเลขหนี้ครัวเรือนอย่างเป็นทางการเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16.4 ล้านล้านบาทซึ่งอัตราส่วนที่บอกว่าจะเป็นวิกฤตและเป็นอันตรายต่อการฉุดรั้งเศรษฐกิจก็คือเกินกว่า 80% ต่อ GDP แต่ที่ผ่านมาเนี่ยหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยสูงเกินกว่าระดับดังกล่าวไปแล้วเคยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นิดๆด้วยตอนนี้ลงมาอยู่ที่ 88.4% ต่อ GDP นะครับในปัจจุบันนี้นะครับการเพิ่มขึ้นของหนี้ครัวเรือนไทยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนหลังจากน้ำท่วมใหญ่ปี 54 แล้วก็มีความพยายามกดลงมาด้วยมาตรการต่างๆนะไม่ว่าจะออก LTV มีฟองสบู่อสังหาซึ่งก็ทำให้เศรษฐกิจไทยโตช้าลง ปัจจัยฉุดรั้งมาจากการที่คนเป็นหนี้นะต้องหาเงินไปใช้ชำระหนี้ จึงลดการบริโภคลงนะครับทั้งนี้นะครับหากจะให้หนี้ลดลง GDP ต้องโตให้ไวกว่าหนี้มันถึงจะเข้าสู่ 80% ได้จากบริบทนี้แปลว่าประเทศไทยเริ่มหนี้ครัวเรือนของไทยเริ่มพุ่งสูงสุด ตั้งแต่ปี 54 นะฮะตั้งแต่ปีน้ำท่วมปี 54 นะครับ10 กว่าปีแล้วนะครับเผชิญกับภาวะหนี้ครัวเรือนสูงขึ้นมา10 กว่าปีแล้วแล้วก็พยายามกดลงมาตลอดนะแต่ว่าเขาจะเอาหนี้ครัวเรือนเนี่ยเทียบกับ GDP เสมอนะครับว่าไม่ควรจะเกิน 80% ต่อ GDP นะครับตอนนี้ก็ เมื่อสักปลายปีที่แล้วนะพุ่งขึ้นไป90 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ลงมาเหลือ 88% เพราะ GDP ของไตรมาสแรกมันโตแต่ใครเชื่อว่าประเทศไทย GDP โตบ้าง <laughs> ผมว่าแม่ง ไม่ติดลบก็บุญแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากให้หนี้ครัวเรือนลงเนี่ยนะครับ GDP มันต้องโตทีนี้การที่จะทำให้ GDP โตทำให้หนี้ครัวเรือนมันลงเนี่ย คนไทยหรือเราทำอะไรไม่ได้หรอกมันขึ้นอยู่กับระดับรัฐบาลและอันเนี้ยต้องบอกว่านักการเมืองผู้บริหารประเทศเนี่ยนะมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยเหลือคนไทยได้ทั้งประเทศเลย คุณต้องวางนโยบายที่จะทำไงก็ได้ให้ GDP มันโตอ่ะ นะ คือหลายคนบอกมึงเก่งมึงก็ไม่ทำกูไม่เก่งไงกูทำไม่เป็น แต่คนที่มันมาอาสาที่จะดูแลบ้านเมืองบริหารบ้านเมืองประเทศอ่ะมันต้องไปทำดิทำยังไงก็ได้ให้ GDP มันโตอ่ะ กูไม่รู้เหมือนกันหรอก <laughs> ผมก็ไม่รู้หรอกทำยังไงอ่ะเอาว่าให้มันมีการจับจ่ายใช้สอย GDP มันจะมีอะไรอ่ะ ส่งออกรายได้จากการส่งออกรายได้จากการบริโภคในประเทศ มีเงินจากการลงทุนของภาครัฐเนี่ยก็หลักๆก็มีแค่ 3-4 ตัวนี้แหละนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ย GDP มันไม่โตเพราะว่า แบงก์ชาติมันกลัวเงินเฟ้อ <laughs> กลัวเงินเฟ้อเกินเหตุ ไม่รู้อะไรมันจะกลัวอะไรไหมเงินเฟ้อเขาบอกว่าตอนนี้คนไทยตกหลุมรายได้แล้วก็จมหนี้นะครับเมื่อพิจารณารายได้ของคนไทยในแต่ละกลุ่มอาชีพอาทิลูกจ้างการผลิตผู้ประกอบการอาชีพอิสระ ภาคการเกษตรลูกจ้างบริการประมาณกว่า40ล้านคนในปี62เนี่ย ซึ่งเป็นปีก่อนโควิดเนี่ยกระทั่งปี2565เนี่ยที่จบช่วงการระบาดรุนแรงพบว่า ผู้ประกอบการอาชีพอิสระ10ล้านคน ได้รับผลกระทบแรงที่สุดคือแม่ค้าที่เคยขายของในตลาดขายไม่ได้ เพราะโควิดไม่อนุญาตให้มาขายไม่ให้เจอกันนะต้องเขาเรียกว่า shutdown หรือล็อกดาวน์เรียกล็อกดาวน์แต่ละจุดกว่าที่จะกลับเข้าสู่ระดับรายได้ก่อนโควิดต้องเลยมาจนถึงประมาณปี67คือระดับรายได้ที่ตกลงไปในหลุมแล้วกว่าจะกลับขึ้นมาต้องใช้เวลาถึงปี67แต่ในแต่ละท่านที่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานหรือผู้ใช้แรงงานล้วนมีสัมภาระอยู่ข้างหลังที่เรียกว่าหนี้ นะ และสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทางคือดอกเบี้ยเพราะดอกเบี้ยมันไม่รู้จักโรคระบาดดอกเบี้ยไม่เคยหยุดบานในระหว่างโรคระบาดมันเกาะและสะสมตรงนั้น นะครับคือมึงจะงดยกเว้นดอกเบี้ยไม่มีแต่จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยก่อนก็ได้หรือที่จ่ายมาเฉพาะเงินต้นดอกเบี้ยไปตั้งพักยังไงก็ไม่ยอมลดให้แต่ผมบอกอย่างนี้นะครับดอกเบี้ยระหว่างทางถ้าเราเป็นหนี้เสียเนี่ย ดอกเบี้ยระหว่างทางเนี่ย นะครับเราสามารถไปเจรจา ลดกับธนาคารได้นะครับ haircut ดอกเบี้ยได้นะครับขึ้นอยู่กับธนาคารไม่เหมือนกันนโยบายแต่ละที่ไม่เหมือนกันและบริบทต่างๆที่คุณจะไปชำระเขามันมีข้อแตกต่างเอาเป็นว่าไอ้ดอกเบี้ยที่เราไม่ได้ชำระเขาแล้วมัน ทบอ่ะ เราไปขอ haircut ได้นะแต่ต้องบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะไม่เอาไปทบกับเงินต้นนะไม่ได้นะผิดกฎหมายจากข้อมูลพบว่ารายได้โตแค่ปีละ 3% แต่รายจ่ายรวมภาระหนี้โตปีละ 5% แปลว่ารายจ่ายวิ่งเร็วกว่ารายได้ทุกคนก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งตัวเลขนี้จัดทำโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนี่เป็นอาการสะท้อนให้เห็นว่านี่คืออาการ income shock หลุมรายได้สิ่งที่ตามมาก็คือถ้าเราอยากเห็นตัวเลขหนี้ 88.4% ไหลลงมาอยู่ที่ 80% หรือ 70% ต่อ GDP คำตอบอยู่ที่ GDP ต้องโตซึ่งไตรมาสแรกของปีนี้โต 3.1% แต่ทั้งปีประมาณว่าจะเหลือแค่ 1.8% เท่านั้น ดังนั้นน่าจะนึกออกแล้วนะครับว่าอีก3ไตรมาสตอนนี้ไม่ใช่3ไตรมาสหรือ2ไตรมาสที่เหลือจะเป็นอย่างไรนะประเทศไทยคุณสุรพลเขาบอกว่าตัวเลขไม่เคยโกหกใครมีแต่ใจเราเท่านั้นแหละที่พยายามสะกดจิตตัวเองว่า หลอกตัวเองว่ามันยังดีอยู่เดี๋ยวก็ดีขึ้น ทนจ่ายไปก่อน ทนจ่ายรักษาเครดิตบูโรไปก่อนเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะ แต่คนที่ดูข้อมูลอย่างผมเนี่ยคือคุณสุรพลเขาบอกเขาดูข้อมูลเนี่ยเขาดูทุกเดือนซึ่งตัวเลขเดือนเมษาที่เป็นตัวเลขล่าสุดสินเชื่อบ้านเนี่ยนะครับมีอัตราการเติบโตเทียบกับปีต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 2.3% ขณะที่สินเชื่อรถยนต์เนี่ยนะครับติดลบ 9% คือการปล่อยสินเชื่อนะ สินเชื่อบ้านยังขยายตัวอยู่หน่อยนึงแต่สินเชื่อรถยนต์ติดลบที่น่าสนใจมากก็คือสินเชื่อสำหรับคนตัวเล็กตัวน้อยนะที่กู้เงินในระบบของเครดิตบูโร160 กว่าแห่งมีการขอกู้ 20,000 ถึง 50,000 บาทเพื่อทำธุรกิจเติบโตติดลบอยู่ที่ 5.5% ส่วนสินเชื่อ OD ที่เป็นเลือดหล่อเลี้ยงคนตัวเล็กติดลบ 8% นี่คืออาการที่เกิดขึ้นกับคนที่อยู่ข้างล่างคือคนตัวเล็กคุณสุรพลบอกว่าได้รับโจทย์จากรัฐบาลถามคำถามมาว่า มีรถกระบะกี่คันที่กำลังจะถูกยึดในอีก 1-2 เดือนข้างหน้ามีรัฐบาลก็ถามมาไปดูในระบบเครดิตบูโรให้หน่อยสิเครดิตบูโรบอกว่ามีหนี้ค้างชำระเกิน30วันคือ จ่ายค้างจ่ายมา1งวดเนี่ย แต่ยังไม่เกิน3งวดเนี่ยมีอยู่ประมาณ 252,000 สัญญา นะที่มีความเสี่ยงจะถูกยึดคือมีรถจะถูกมีเสี่ยงความเสี่ยงจะถูกยึดเนี่ยประมาณ 250,000 คัน ขณะที่รถมอเตอร์ไซค์นะฮะโอ้โหที่เป็นหนี้เสียประมาณ1ล้านคันซึ่งเหล่านี้เป็นดัชนีชี้วัดของมนุษย์เดินถนนทั้งสิ้นผู้ประกอบการขับกระบะนะมีโอกาสถูกยึดปีนี้ 250,000 คัน รถมอเตอร์ไซค์1ล้านคันโอ้หากดูตัวเลขตั้งแต่เดือนมกราคมผ่านมา4เดือนแล้วนะครับหนี้เริ่มค้างหรือหนี้ที่ต้องกล่าวถึงเป็นพิเศษนะหนี้เริ่มค้างและหนี้กล่าวถึงเป็นพิเศษคือหนี้ที่ยังไม่เป็นหนี้เสียนะครับผมพูดหลายครั้งแล้วที่เรียกว่าหนี้ SM นะคือค้างชำระเกิน1เดือนนะแต่ว่ายังไม่เกิน3เดือนนะครับอันนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด 590,000 ล้านบาท นะครับเหลือเพียง 450,000 ล้านบาทคือลดลงมานะ คือไอ้หนี้ที่มันค้างชำระเกิน1เดือนแต่ไม่เกิน3เดือนเนี่ยมันลดจาก 590,000 เหลือ 450,000 ไอ้จากที่มันลดเนี่ยไม่รู้มันลดเพราะมันกลับไปเป็นดีหรือมันลดเพราะมันอยู่ NPL มันลดเพราะมันน่าตกเป็น NPL มากกว่านะขณะนี้ที่ปรับโครงสร้างเนี่ยเพิ่มจาก 920,000 ล้านบาทเป็น 1.18 ล้านล้านบาทคือ4เดือนเนี่ยมีหนี้ที่ปรับโครงสร้างหนี้เพิ่มถึง 260,000 ล้านเขื่อนยักษ์ตัวนี้ยกขึ้นมาเติบโต 31% ส่วนหนี้เสียอยู่ที่ 1.2 ล้านล้านบาทหนี้เสียเพราะโควิด 1.7 แสนล้านบาท หนี้ปรับโครงสร้างหลังเป็นหนี้เสียอีก 1.09 ล้านบาทนะครับเอาเป็นว่า แปลว่าหนี้เสียเนี่ยก็คือหนี้เสียจากโควิดเนี่ย 170,000 จาก 1.2 ล้านเนี่ยเป็นหนี้เสียจากโควิด 1,200,000 1.2 ล้านล้านบาทเนี่ยเป็นหนี้เสียจากโควิด 170,000 ล้าน และเป็นหนี้เสียที่ ปรับโครงสร้างหนี้แล้วปรับโครงสร้างหนี้อีกก็ยังเสียอยู่เนี่ยอยู่ที่ 1.09 ล้านล้านบาท นะครับ หากเอาหนี้เสีย 1.2 ล้านล้านบาทมากางออกนะมาคลี่ออกมาดูจะพบว่าคนที่เป็นหนี้เสีย 5,100,000 คน จากคนทำงานในประเทศไทยทั้งหมด 44 ล้านคน เป็นคนมีหนี้เสีย มีชีวิตอยู่ไม่ปกติ 5 ล้านกว่าคนนี้รอโดนหมายศาล โอ้โห ศาลรวยเลยเนี่ย <laughs> ค่าธรรมเนียมศาลยังรวยเลย ศาลรวยเลยเนี่ยนะ ล่อหมายศาลประมาณ 5,100,000 คน เน้นเลยนะ 5 ล้านกว่าคนนะ โอ้โห ในจำนวนดังกล่าวพบว่า 3,300,000 คน เป็นหนี้เสียต่ำกว่า 100,000 บาท คิดเป็นมูลหนี้ 120,000 ล้านบาท หรือ 10% ของหนี้เสียทั้งหมด คุณสุรพลบอกว่า ผมไม่เคยพูดตัวเลขหลักพันล้าน แต่มันเป็นระดับล้านล้าน ถ้าดูแค่ว่าตัวเลขเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เราจะมีความเมตตากับเรื่องนี้ต่างกันนะ ถ้าเกิดแบบคนไม่รู้เหน็บแนมใครเปล่า เหน็บแนมแบงค์ชาติเปล่า ผมไม่รู้นะ แต่คุณสุรพลบอกว่าเนี่ย ถ้าดูแค่เป็นตัวเลขเนี่ย เฉยๆนะ ความเมตตากับเรื่องนี้ต่างกัน แต่สิ่งที่คุณสุรพลเรียกร้องต่อ policy maker ก็คือคนควบคุมนโยบายเนี่ย คือเขาบอกว่าอย่าดูแต่กราฟ อย่าดูตัวเลขที่มันไม่มีชีวิต เพราะสิ่งมีชีวิตอยู่หลังตัวเลขเหล่านี้ โห แม่งสุดยอด เจ็บปวดว่ะ นะ ดูแม่งแต่ตัวเลข อัตราการบริโภค เงินเฟ้อ มีการส่งออกดีขึ้น โอ้โห ค่าเงินเสถียรอะไร ให้ดูแต่ตัวเลขอะ <laughs> ไปเดินตลาดบ้างครับ <laughs> นะ ไปเดินตลาด สำเพ็ง ตลาดพหุรัตน์ ตลาดบางกะปิ อะไรอย่างงี้บ้างนะ ตลาดอะไรยิ่งเจริญอะไรเงี้ย ตลาดคลองเตย ตลาดสี่มุมเมือง ไปดูบ้างนะ ไปดูพ่อค้าแม่ขายเขาบ้างนะครับ นะ แถวๆนั้นวังบางขุนพรหมอ่ะ เขาบอกว่าต้องแก้หนี้อย่างจริงจังก่อนวิกฤต กลุ่มนี้คือเพื่อนมนุษย์ที่เป็นคนไทย เป็นแรงงานในระบบเศรษฐกิจไทย ทำอะไรไม่ได้ ติดกับดักอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ท่านว่าเราควรจะเอาเขาออกจากจุดนี้ไหม เอาเขาออกมาไหมนะ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เราคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หนี้เสียจะขยับขึ้นจาก 1.2 ล้านล้านเป็น 1.3 ล้านล้านบาท เมื่อกี้ ไม่ใช่เมื่อกี้ พอดีผมอัดข่าวอีกข่าวหนึ่งก่อนหน้านี้ นะ AMC บริษัทบริหารสินทรัพย์คาดว่าหนี้เสียประเทศไทยสิ้นปีนี้อยู่ที่ 1.5 ล้านล้านบาทนะครับ ไม่ใช่ 1.3 ล้านล้านบาทตามที่คุณสุรพลบอก คาดว่าพุ่งไปถึง 1.5 ล้านล้านบาทเป็นสูงสุดในประวัติการประเทศไทย ประเทศสยามประเทศ <laughs> นี่สิ้นปี 68 จะมีหนี้เสียสูงสุดในสยามประเทศตั้งแต่ก่อตั้งประเทศไทยมา คุณสุรพลบอกว่าถ้าเรายังไม่มีมาตรการแบบแรงๆ หนี้ที่กำลังจะเสียเนี่ยก็จะขยับขึ้น เพราะความเปราะบางของรายได้นะเมื่อใดที่ค้างชำระ 31 วันตามมาตรฐาน TFRS 9 จะประกาศให้เป็นหนี้กำลังจะเสียทันที หรือ SM จะขยับขึ้นนะก็คือพูดง่ายคือไปบ้าบอตามไอ้มาตรฐานของบัญชีของระดับโลกอ่ะ คือแม่งต้องบันทึกบัญชีตามมาตรฐานโลก เป็นคือไม่จ่าย 31 วันปุ๊บบันทึกไว้เลยว่าต้องเป็นหนี้ SM หนี้ SM คือ ต้องเฝ้าระวังนะอาจจะต้องมีการกันสำรองหนี้สูญบางส่วนหรือเปล่าเลยจำเป็นต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้ นะถ้าเกิดปรับโครงสร้างหนี้ถ้าเป็นหนี้ SM นะเป็นหนี้เสีย31วันแต่ไม่เกิน90เขาเรียกว่า DR ปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกันแบงก์ชาติเขาใช้คำนี้แต่ถ้าเป็นหนี้เสียเกิน91วันจะเรียกว่า TDR หรือการปรับโครงสร้างหนี้เอาเป็นว่าทั้ง TDR ทั้ง DR เนี่ยมันจะต้องมีการขยับ แล้ว ตัวเลข NPL มันจะขยับขึ้นอีกไปมากน้อยแค่ไหนใน1ปีข้างหน้าบนเงื่อนไขที่ว่าหากไม่มีมาตรการที่ออกมาเป็นกอบเป็นกำจะทำให้หนี้ลดลงได้อย่างไรเขาแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวมีมาตรการเป็นเรื่องเป็นราวเป็นชิ้นเป็นอันได้ไหมครับแบงก์ชาติ <laughs> คุณสู้เราช่วยโอ้โหช่วยอะไรครับช่วยหน่อยได้ไหมครับผมไม่ได้เป็นคนเก่งเลยนะแต่ผมแค่มองว่าวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 เนี่ยมันรอดมาได้เพราะมันมี AMC แห่งชาติ มันมี AMC แห่งชาตินะที่เรียกว่าบรรษัทบริหารสินทรัพย์ไทยหรือบสท AMC แห่งชาติเนี่ยมาโอบอุ้มหนี้เสียเอาไว้ แล้วก็เขาไม่เร่งฟ้องไม่อะไรทั้งสิ้นนะค่อยๆคุยกับลูกหนี้ไปเรื่อยๆรอให้ลูกหนี้ฟื้นนะแบบนั้นถึงจะรอดไม่ใช่ว่าให้ แบงค์ขายหนี้ให้เอกชนเอกชนแม่งก็หวานหมูดิ <laughs> แม่งก็ไปซ้ำเติมลูกหนี้ต่อนะครับแต่ผมไม่รู้หรอกว่าจะต้องใช้เงินอะไรยังไงเท่าไหร่แต่ผมแค่ว่ามันควรจะต้องมี AMC แห่งชาตินะครับคือบริษัทบริหารสินทรัพย์แห่งชาติประเทศไทยอ่ะต่อนะเขาบอกว่าคนวันนั้นก่อหนี้ด้วยปัจจัยต่างๆนานา คนวันนั้นเจอหลุมรายได้จนมีหนี้ จนเป็นวิกฤตชีวิตอย่างน้อย 3,300,000 คน จาก 5,100,000 คนที่เป็นหนี้เสีย คนวันนั้นกำลังไต่ข้ามภูเขาหนี้ ตกหลุมรายได้ ไต่ภูเขาหนี้ด้วยกำลังที่อ่อนล้าด้วยเศรษฐกิจที่โตแค่ 1.8% คนวันนี้จึงต้องมีคนที่มีหน้าที่เข้ามาช่วยเพราะตัวเขาเองทำได้แค่ระดับหนึ่งคนมีหน้าที่จึงต้องทำหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบอำนาจมาไม่ต้องรอให้ใครมากดปุ่มเปิดแพรคุมป้ายจึงค่อยทำผู้จัดการใหญ่เครดิตบูโรกล่าวไว้ นั่นแหละทีนี้ผมบอกลงไปดูระดับรากหญ้าบ้าง นะครับอย่ามัวแต่นั่งห้องประชุมตัวเลขนะ ปลอมตัวไปคุยกับคนไทยตามที่เขาแบบ ไปยืนกด ATM บ้างนะไปลองซื้อกับข้าวดูบ้าง ไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ต้องไปร้านดังอ่ะร้านดังมันเต็มตลอดอยู่แล้วนี่ ใช่ป่ะไปร้านที่มันไม่ดังอ่ะ ที่แบบว่าขายข้าวแกงราคาถูกๆไม่ใช่ร้านดังอ่ะ <laughs> ไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับฝากไว้แล้วกันใครที่เป็นผู้บริหาร แบงก์ชาติสำหรับนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ